อ่ะอ่ะอ่ะก่อนที่จะเข้าไปดูอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่ง และอย่าลืมไปกดติดตามที่เพจกันด้วยนะคะ
ไหม
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมา เล่น Ragnarok กันอีกแล้วเนาะ ก็วันนี้จะมาทำ quest สำหรับเกาะแมวกัน เออ ก็วันนี้เราจะใช้ตัว ของแมว แมว อันนี้เอาตัวเด็กนะคะ ตัวเด็กมาเล่นทำ quest เนาะ มาปั่น quest แล้วก็เอาตัวหลักมาเป็นตัวติดตามเนาะ เพราะว่า จะได้ทำ quest ด้วยกันทั้งคู่เลย นี่จะได้สอง quest พร้อมกันเนาะไปเลยไปเลยไปเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ แล้วก็
แต่ละอาชีพล้วนมีสัตว์ขี่เป็นของตัวเองทั้งนั้น
ต้องเอาน้องคนนี้ไปด้วยเนาะ
อย่างเช่นอัลปาก้ากับฟ็อกซ์
วันนี้เราจะมาทำ quest ที่เกาะเอ่อ
มีแต่ตัวเจ๋งๆทั้งนั้นเลย
อันนี้ Ocean Flower Island เนาะซึ่ง
เฮ้ เจ้านกอย่าเพิ่งงอนสิ
เราจะมาเริ่มทำจากตรงไหนกันก่อนดี ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนเนี่ย
ว่ากันว่าคนจากหน่วยสำรวจห้วงมิติ
อืมเราไปฝั่งนู้นกันดีกว่าฝั่งนี้มันน่าจะเปิด quest ได้เยอะกว่าเนาะไป
สามารถข้ามเวลาได้อย่างอิสระเพื่อแก้ไขปัญหาด้านกาลเวลาต่างๆ
โอเค เขาก็อยู่หรือเปล่า อ๋อ เราก็น่าจะอยู่แล้วนะ
ถ้าข้าได้เป็นหนึ่งในนั้นข้าก็อยากจะข้ามเวลาไปรู้จักเจ้าให้เร็วกว่านี้เหมือนกัน
ไป เดี๋ยวแป๊บนึงนะมันเห็นอะไรหรือเปล่า นี่เราจะใช้ เราก็จะเห็นตัวน้อง แล้วคือน้องแต่งตัวเหมือนกัน <laughs> น้องฝาแฝด น้องเป็นแฝดกันค่ะ แมวสองตัวเดินดอยๆ อันนี้น่าจะตรงนี้น่าจะเริ่มมี
โอ้ย
ตรงนี้น่าจะใช่นะ
นิ่งๆหน่อย
เราต้องต้องเดินผ่านแถวนี่อะไรอ่ะ
ข้าคือกระต่ายอัจฉริยะผู้ชื่นชอบการประดิษฐ์
ตัวนี้หรือเปล่า นี่อะไรอ่ะ หนู อืม อันนี้มันต้องทำอะไรเอ่ย ต้องใส่ตรงนี้เหรอ ดูเหมือนจะมีเสียงจุกจิกอยู่ใกล้ๆ จุกจิก มาติดอยู่จุกจิก เราจะใช้ตัวเด็กในการทดลองทำ quest กันก่อนเนาะ เพราะว่า ตัวหลักเราจะได้ทำ quest ได้ง่ายๆขึ้น เหมือนเราต้องใช้ตัวไฟหรือเปล่านะ ที่จะได้เห็นตัว ไอ้หนูเมื่อกี้ใช่ไหมนะ เหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะ เดี๋ยวเราเก็บของก่อน
เดิมทีลูนาติกก็มีมันสมองที่ชาญฉลาดอยู่แล้ว ขอแค่ฝึกฝนสักหน่อยก็เป็นคนแนะแนวที่เก่งกาจอย่างข้าได้แน่นอน
อ่า นี่ไงนี่ไงนี่ไง เราเห็นหนูแล้วแสดงว่าเราจะต้อง
แต่บางตัวดันไม่ชอบเรียนรู้
ใช้หลอดไฟบนหัวเนี่ยในการหาหนูก่อนเนาะ
และเอาแต่ก่อเรื่องกับเล่นไปวันๆนะสิ
แล้วก็
น่าปวดหัวจริงๆ
อ่า นี่ไง โอเค แล้วก็ เราจะต้องเดินหารอบๆตรงนี้นะ อืม มีอีกไหมเอ่ย นี่อันนี้อะไร อันนี้มันกล่องใช่ปะ หมดแล้วหรอ คือเราจะเดินมาเปิด quest ใช่ไหม เดี๋ยวเราเอาตัวเด็กในการรับของก่อนเนาะ
อึกเจ้านก เลิกสายไปมาได้แล้ว
จริงๆก็ใช้ตัวเด็กในการช่วยหาที่ได้นะ
ข้าจะอ้วกแล้วเนี่ย
เพราะว่าบางทีเรา อาจจะเจอหน้าตาไม่เหมือนกัน ขอเช็ค location ก่อน ตอนนี้เรา อ๋อนี่ไง เราได้ตรงนี้กับตรงนี้ อ๋อมันขาดตัว อันนี้น่าจะขาดตัว buff อากาศอันนี้คือตัว buff ใช่ไหม ซึ่งก็ยังงงอยู่ ว่ามันทำยังไงนะ เอ คือเราได้สถานที่แต่เรายังไม่ได้ของหรอ เรานั่งได้ไหม นั่งเราได้อะไร ไม่ทราบ น่าจะต้องเดิน <coughs> ไปทำ quest ตัวอื่นก่อนหรือเปล่า
เจ้านก ตามนักผจญภัยขั้นหน้านั้นไปติดๆเลย
อันนี้คือความไม่รู้ใช่ความไม่รู้ล้วนๆ เออ อ่ะ อันนี้เหรอ แล้วก็ มันน่าจะทำอะไรสักอย่างหรือเปล่า นะ รู้สึกว่าน่าจะอะไรสักอย่าง มันมี quest ขึ้นไหม ไม่มีหรอ อืม แต่ว่าเรามันน่าจะต้องอยู่ตรงนี้นะ โอ้ อันนี้ได้ไง เอ๋ อ่า นี่ไง เจอหนูอีกตัวหนึ่งแล้ว แล้วก็
โอ้ย
นี่ อันนี้ อันนี้อะไร
นิ่งๆหน่อย
แล้วเราต้องไปไหนต่อหรือเปล่า เอา quest เดียวนานเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> อันนี้ อันนี้เป็นแท่นบูชาอะไรสักอย่าง แล้วก็ อ่ะ นี่อันนี้สมุด อันนี้ไงตรงนี้มีตีนแมว เราก็จะได้สอง quest สามเอ้ยเราจะได้ตัวสะสมเพิ่มอีก อืม มันน่าจะอยู่ตรงไหนอีกไหมอะ นั่นสินี่ไงมีคนอยู่ตรงนี้ พี่เจออะไรหรือเปล่าคะหนูอยากได้ตัวจังเลย อุ๊ย ไม่เห็นมีเลย อยู่ไหนกันนะ ลองเดินเข้าไปตรงนี้ใหม่ซิเผื่อจะเจออีก อันนี้มันวินมิลที่เราเดินมาใช่ไหม ลองเปิดตาดูสักรอบ เอ๊ะทำไมตรงนี้เจออันนี้บ่อยจัง ไม่มีแฮะ ขอเช็คแมปหน่อยละกัน เราจะ อันนี้คือซีมอนเตอร์อ๋อมันอยู่ตรงนี้
จะพยายามสร้างจรวดขึ้นมาเพื่อพาเจ้าขึ้นไปบนดวงจันทร์ด้วยกัน
อ๋อ ตรงคือไอเทมเหรอ นี่งงแฮะ เอาเย็นเฉย อยู่ๆฟ้าก็เป็นสีส้ม อ้านี่ไง เจออีกแล้ว แบบมั่วซั่ว นี่มันอะไรกันครับเนี่ย แล้วอะไรครับเนี่ย แมว แมวเต็มไปหมดเลย
เป็นองค์กรที่ทั้งลึกลับและอันตราย
แมวเดินกันไปกับพรวนเลย
แค่ได้ยินชื่อพวกมันก็ขนหัวลุกแล้ว
ตามพี่มา ไม่ต้องตามพี่มาหรอก เพราะว่าหลงเหมือนกันจ้า อ้วก็หลงเหมือนกัน อ้วก็หลงหลงเหมือนพวกลื้อเนี่ย เหมือนนี้เรามาแล้วปะ เราลองขึ้นไปข้างบนขึ้นไป เฮ้ย เขาเจอเหรอ
ยิง
ไม่เห็นเลย หลอกเราปะเนี่ย ไม่เราอะหลอกเขา <laughs> ดูซิ มันน่าจะอยู่ริมๆแล้วไหมตัวนี้ เฮ้ย แมวตัวนี้มันทำอะไรที่นี่ล่ะ คุยแล้วเราได้อะไรหรือไม่ ไม่ อ้านี่ไง อ๋อเหมือนเราต้องดูตามประตูที่มันเป็นแบบนี้ปะ
เจ้านก
มันน่าจะต้องเดินตามมนู
ตามนักผจญภัยข้างหน้านั้นไปติดๆเลย
มนู มนู มนูเมียว มนูเมียวที่เป็นแบบนี้อะ น่าจะแถวแถวแถวนี้ เอ๊ะ เอ๊ะ โอ้ คือเราตอนนี้ เอ๊ะ นี่ไง ไอ้หนูน้อย เราตามแล้วเราได้อะไรหรอ อันนี้คือคำถาม ที่อยากรู้ เออ นี่ไงแสดงว่าเราต้องเดินตามประตูอะไรอันนี้ปะ
โอ้ย
เฮ้ยอันนี้มีอะไรด้วย
นิ่งๆหน่อย
คือทุกอย่างเป็นพัซเซิลไปหมดแล้วนะ แล้วก็ อืม หืม มีคนเดินออกมาจากตรงนั้น ฉันว่าจะมีอะไรแน่เลย ยิงด้วย <laughs> มันต้องมี เราเดินกันต่อไป หมดแล้วปะ หรือเรามันเรามันเราทำเพื่ออะไรนะ ขอส่องตาแมวนิดนึงนะ อยากเช็คอะไรสักหน่อย เช็คอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน
เจ้านก
เฮ้ยนี่ไง
ตามนักผจญภัยข้างหน้านั้นไปติด
อืม
ทะยานฟ้า
เราก็จะ อันนี้คือตูดแมวเหรอ อาจจะเป็น อะ แล้วไฟบนหัวเราไปไหนอะ หรอหรือว่าหมดแล้วอ่ะ มันเช็คได้ไหมอ่ะ มันเช็คไม่ได้แฮะ อันนี้ประตู เราน่าจะหลุดหลุดเฟด หลอดไฟมาแล้วปะ ไม่รู้แฮะ แต่ว่าเราไม่มีหลอดไฟแล้วนี่นะ เราลองไปเดินดูตรงกลางไหม เอ๊ะ
ถ้าเขาช่วยสอนข้าคิดค้นเครื่องบินเจ๋งๆได้ก็คงจะดี
เรา น่าจะมีอะไรแถวนี้อีกไหมนี่ตอนนี้มีหนังสือ อืม มันน่าจะหลุดเฟดหลอดไฟแล้วนะ เราคิดว่าแบบนั้น แต่มันน่าจะต้องมีอีกปะไอตัวหนูสีขาวตัวนั้น หนูตะเภาสีขาวตัวอย่างนั้น
นิ่งๆหน่อย
เดี๋ยวลองลองเช็ค อืม ตัวเคสเควสของเขาก่อน นี่ไง
ถ้าคำสาปของโลกิเป็นจริงขึ้นมา
Travel Survive Mouse ค้นพบ Mouse Backpack ครบเจ็ดตัว
พวกเราจะตาย กันหมดหรือเปล่า
อ๋อ มันมีแค่เจ็ดตัว
ข้าต้องคิดถึงเจ้ามากแน่ๆ
ก็คือเรา ครบแล้ว ก็คือวันนี้ <laughs> มาทำ quest เออ เออ อะไรนะ เซอร์ไพรส์ ไอ้สักอย่าง quest เซอร์ไพรส์อะไรของเขากันนะ นี่น้อง ก็วันนี้ขอลากันไปก่อนเนาะ บ๊ายบาย <laughs> ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ